เวลาที่เขาออกจากไข่มาครับตอนแรกเขาจะมีถุงไข่แดงตรงใต้ท้องครับพอมันนิ่มๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็บี้ให้เขาเนี่ยครับเวลามีฝนตกลงมาอะไรเงี้ยมันอาจจะให้มีปัญหาที่เต่ามันอาจจะเป็นหวัดได้ครับเต่าเนี่ยมันห้ามที่จะกลับไข่ครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาต่อกระดองเต่าลูกเต่าที่มันคลอดขึ้นมาครับเชื้อไข่เต่านะครับจะเห็นเส้นเลือดด้านในครับถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขามีเชื้อแล้วคนที่เข้ามาครับบทสนทนาที่คุยกับผมก็อาจจะไม่ได้สิ่งที่เขาอยากจะมาหาผมก็คืออาจจะแวะคุยเรื่องเต่าก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องที่เขามีธุระมาหาลูกเต่าครับที่กำลังออกจากไข่เงี้ยเอาหัวโผล่ออกมาเงี้ยผมก็ถ่ายลง TikTok อันนั้นก็มีคนดูหลายพันคน ใช่ครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่าผู้ติดตามใน TikTok ผมก็แค่หลักร้อยครับสวัสดีครับผมบอลทวีชัยครับผมเจ้าของฟาร์มเต่าซูคาต้าดอนเมืองครับผม คือตอนแรกเลยอ่ะผมไม่ได้รู้จักเต่าซูคาต้าอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับพอดีไปต่างจังหวัดครับแล้วรุ่นพี่เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะขอไปซื้อเต่าหน่อย ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับผมก็เอ๊ะเต่าอะไรทำไมราคามันสูงจังตัวเป็นพันเลยอะไรเงี้ย ก็เลยได้ไปเห็นที่เขาเลี้ยงครับปรากฏว่ามันน่าสนใจนะมันแบบ มันใช้เนื้อที่ค่อนข้างจำกัดก็สามารถเลี้ยงได้คือซูคาต้าเนี่ยครับมันเลี้ยงง่ายครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเลี้ยงครับด้วยความที่ราคา คนสามารถซื้อง่ายขายคล่องอะครับคือสมมติว่าพ่อแม่อยากซื้อสัตว์เลี้ยงให้ลูกสักตัวหนึ่งเงี้ยถ้าเต่าซูคาต้ามันก็ราคาไม่สูงครับแล้วก็ดูแลง่ายอย่างลูกเต่าเงี้ยตัวละ 1,500 บาทใช่ไหมครับถ้าเราเลี้ยงมาสัก 3-4 ปีอย่างเงี้ยมันก็สามารถผสมพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วก็ให้ลูกได้ครับ ส่วนอย่างเต่า อาดาบ้าเงี้ยครับซึ่งราคามันสูงมากครับตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะ 40,000-50,000 บาทเนี่ยครับแล้วกว่าระยะเวลามันจะผสมพันธุ์ได้ครับมันต้องใช้เวลาประมาณ 30-45 ปีถึงจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับอันนี้คือกระบะลูกเต่านะครับ การดูแลเขาก็คือเวลาที่เขาออกจากไข่มาครับตอนแรกเขาจะมีถุงไข่แดงตรงใต้ท้องครับ แล้วเขาก็ค่อยยุบไปจนสะดือปิดสนิทเงี้ยครับอันนี้ก็ถือว่าเต่าที่โอเคสามารถนำไปเลี้ยงได้ครับส่วนอาหารก็คือเราก็จะให้อาหารเม็ดเขาครับเนี่ยครับอาหารเม็ดเราก็จะแช่น้ำไว้ไงครับ
อันนี้เป็นอาหารเม็ดเฉพาะของเต่าเลย
ใช่ครับของเต่าครับ ใช่ครับพอเงี้ยครับพอมันนิ่มๆเงี้ยครับแล้วก็บี้ให้เขาเนี่ยครับ แล้วก็บี้ให้เขาได้เลยครับนะครับ แต่เขาก็จะ ทยอยมากินของเขาเองนะครับคือถ้าเป็นตัวเล็กๆเงี้ยครับอาหารเม็ดเนี่ยครับ1กิโลประมาณ300ถึง350 บาทครับตัวหนึ่งกินแค่วันละ 2-3 เม็ดเนี่ยครับถุงนึงเนี่ย300 บาทเนี่ยมันสามารถอยู่ได้หลายเดือนครับประมาณ 2-3 เดือนเลยแต่ว่าถ้าเรานึกถึงถ้าเราต้องไปซื้อผักที่ตลาดอ่ะกำละ10 บาทเนี่ยครับ 2-3 วันมันก็เน่าผักก็กินไม่ได้แล้วครับงั้นอาหารเม็ดถูกกว่าแล้วก็ง่ายกว่าเลยครับ พอเขาโตแล้วสัก 4-5 ปีเงี้ยก็เริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วก็มาเลี้ยงใน บ่อดินก็ได้ครับหรือบางคนอาจจะเทปูนแล้วก็มีส่วนที่เป็นดินเหลือให้สำหรับเขาวางไข่ได้ครับ ถ้าอย่างเต่าซูคาต้าเนี่ยครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็คืออาจจะต้องมีอายุประมาณ 4-5 ปีขึ้นไปครับส่วนขนาดมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ16นิ้วขึ้นไปครับก็อาจจะสามารถเริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับอย่างเต่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่ครับคือเหมือนเราเลี้ยงเงี้ยเหมือนเราไม่ได้คุมหลังคาอะไรครับเวลามีฝนตกลงมาอะไรเงี้ยมันอาจจะให้มีปัญหาที่เต่ามันอาจจะเป็นหวัดได้ครับเพราะว่าอากาศมันเย็นเงี้ยครับ อันนี้คือปัญหาของผมปัญหาของผมก็คือต้องมีการติดไฟครับไฟร้อนนะครับเพื่อช่วย เรื่องความอบอุ่นให้เขาครับสำหรับเวลาตอนที่ฝนตกหรือเวลาอากาศเย็นนะครับแต่ถ้าเป็นลูกเต่าตัวเล็กเนี่ยครับปัญหาของเขาก็คือ กระบะที่เลี้ยงครับต้องสะอาดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยลูกเต่าอาจจะติดเชื้อได้แล้วทำให้ตายได้ครับ จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยครับแค่ใช้แค่กล่องโฟมครับ ใบดึงแล้วก็ใช้แค่ถาดไข่ครับแล้วก็ เอาน้ำใส่แก้วครับเพื่อเพิ่มความชื้นแต่จริงๆแล้วตามทฤษฎีอ่ะอุณหภูมิอ่ะการฟักไข่อ่ะมันอยู่ที่ 29-32 องศาส่วนความชื้นเนี่ยอยู่ที่ 70-85 มันถึงจะฟักออกมาเป็นตัวได้ครับแต่ว่าเราสามารถทำแบบนี้ง่ายๆได้เลยครับอุณหภูมิห้องปกติอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะเปิดครั้งหนึ่งให้มันระบายอากาศแล้วก็ปิดเข้าไปใหม่ครับผม
เราขีดเพราะว่ามันสวยงามหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ใช่ครับจริงๆแล้วประโยชน์ของมันก็คือพอเราขีดไว้เราก็จะได้ mark ไว้ครับว่าเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งในการวางอ่ะมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไข่เต่าเนี่ยมันห้ามที่จะกลับไข่ครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาต่อกระดองเต่าลูกเต่าที่มันคลอดขึ้นมาครับมันไม่เหมือนกับไข่ไก่ที่มันต้องพลิกบ่อยๆเพื่อไม่ให้ขนมันติดกับไข่ครับอันนี้พาดูเชื้อไข่เต่านะครับจะเห็นเส้นเลือดด้านในครับถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขามีเชื้อแล้วคือเราสามารถสังเกตไข่เต่าได้ประมาณหลังจากที่เต่าออกไข่มาแล้ว1 เดือนครับมันก็จะมีเริ่มเส้นเลือดขึ้นอย่างนี้ครับ เสน่ห์ของเขาก็คือเต่าเขาเลี้ยงง่ายครับก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีเสียงรบกวนครับอย่างผมเลี้ยงในบ้านเนี่ยครับมันก็ไม่ได้มีเสียงดังเหมือนอย่างสุนัขหรือแมวเนี่ยครับบางทีมันมีการเห่ามีอะไรอย่างเต่าเนี่ยครับก็เดินไปเดินมาทั้งวันบางทีเราเหนื่อยหรือเครียดเรื่องงานเรากลับมานั่งดูเต่าที่บ้านเขาเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นได้ครับ คือจริงผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศครับเป็นหัวหน้าช่างภาพข่าวอยู่ที่ PPTV ครับก็แล้วก็เห็นโอกาสที่จะเป็นธุรกิจเสริมได้ก็เลยหันมาเลี้ยงครับคือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรครับถ้าเรามีงานประจำอ่ะปัญหาคือเรื่องของเวลาครับคือเราไม่สามารถมาดูแลได้แต่ผมถือว่าโชคดีครับที่มีพ่อแม่คอยช่วยดูแลให้ครับมันก็เลยง่ายเราก็แค่แบบเหมือนบอกเขาสอนเขาเลี้ยงครับว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ทำตามแล้วมันก็ได้ผลสำเร็จ เริ่มแรกเลยคือผมก็ลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเป็นตัวผู้2ตัวตัวเมีย4ตัวครับรวมเป็น 200,000 บาทเป็นการเริ่มต้นครั้งแรกครับ อาจจะต้องเล่าถึงเรื่องการที่เต่าออกไข่ครั้งหนึ่งครับสมมติว่าตัวเมีย1ตัวเนี่ยครับมันสามารถออกไข่ได้ปีหนึ่งครับประมาณ 1-6 ครั้งเลยครับต่อปีคือเขาจะเริ่มออกตั้งแต่เดือนตุลาถึงเมษายนประมาณนี้ครับแล้วแต่เต่าแต่ละตัวอย่างผมเนี่ยมีแม่4ตัวใช่ไหมครับแต่ว่ามันออกไข่มาหมด3ตัวตัวหนึ่งเนี่ยแค่2หลุมอีกตัวหนึ่ง4หลุมปีนั้นผมได้ประมาณ200กว่าฟองครับฟักออกมาได้เกือบ200ตัวผมขายตัวละ 1,500 บาทฉะนั้นผมได้เงิน ถ้าคิดเป็น100ตัวครับก็ได้เงิน 150,000 ถ้า200ตัวก็ได้ 300,000 เท่ากับปีแรกผมคืนทุนแล้วครับ คือตอนแรกเราประเมินไว้ก่อนแล้วครับว่าแม่พันธุ์เนี่ยตัวหนึ่งจะสามารถให้ไข่เราเท่าไหร่แล้วก็ประมาณเอาที่ต่ำที่สุดที่เขาจะทำได้ครับก็คือผมให้ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ80ฟองผมว่าผมมี4ตัวครับก็ได้320ฟองใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ออกตัวหนึ่งมันก็ลดหลั่นกันลงมาครับแล้วก็ไม่เป็นไปตามเป้าที่เราวางแต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ในสถานที่มันเราคิดว่า อย่างเลวร้ายที่สุดเลยอ่ะมันอาจจะไม่ออกเลยในปีนั้นอะไรเงี้ยแต่ปีหน้ามันก็ต้องออกไงครับแต่ว่าอาจจะโชคดีที่ปีแรกมันก็ออกมาเลยก็เลยทำให้มันคืนทุนมาเลยครับ ก็อันนี้ก็ใช้แค่พื้นที่ข้างบ้านครับเล็กๆคือเป็นพื้นที่โล่งข้างบ้านเนี่ยขนาดมันอยู่ที่ประมาณ5x10ครับประมาณนี้เองเราก็สามารถเลี้ยงเต่าซูคาต้าได้แล้วคือตอนแรกผมเอามาลงเนี่ยผมก็มองว่าแบบมันยังพอเหลือเนื้อที่อยู่ที่สามารถเอาเต่ามาลงเพิ่มได้ครับตอนนี้ผมก็เลยมี แม่พันธุ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ7ตัวส่วนพ่อพันธุ์เนี่ยมีประมาณ4ตัวครับ ก็ครั้งแรกที่ผมขายได้คือตอนแรกผมรับลูกเต่ามาขายใช่ไหมครับก็ลงในเพจต่างๆเป็นกลุ่มเต่าครับ ลงขายเต่าเงี้ยก็มีลูกค้าครับทักมาซื้อก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นครับแล้วก็เป็นพ่อแม่ที่ซื้อให้ลูกเลี้ยงครับ ก็ถ้าเป็นลูกเต่าอะครับมันจะมีลูกเต่าปกติผมขายตัวละ 1,500 ใช่ไหมครับแต่ว่า บางตัวอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะพิเศษคือกระดองเบิ้ลแล้วเป็นกระดองเบิ้ลสมมาตรเป็นกระดองเบิ้ลที่สวยครับหรือเขาจะเรียกว่าเบิ้ลเพชรเบิ้ลเทพอะไรก็แล้วแต่ครับตัวเล็กๆเนี่ยผมเคยขายได้ 10,000 บาทคือเป็นราคาที่สูงที่สุดต่อตัวส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เคยขายไปไงครับก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่ ประมาณขนาดเกือบ30 นิ้วครับก็ขายไปตัวเมียครับตัวละ 50,000 ครับ จริงๆแล้วมันยากไหม มันก็อาจจะไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงอื่นๆครับที่เขาเชื่องแล้วก็แบบเหมือนเรียกแล้วมาหาอะไรเงี้ยแต่เต่ามันไม่ใช่อย่างนั้นครับแต่เราก็คือมันเหมือนยังไงอะคนมันไม่ค่อยเห็นเต่าไงครับเต่าผสมพันธุ์กันเงี้ยมีคนเคยเห็นกี่คนรู้ไหมว่าเต่าผสมพันธุ์ยังไงเงี้ยผมก็ถ่ายลง TikTok เต่าออกไข่เงี้ยผมก็ถ่ายลง TikTok เต่าลูกเต่าครับที่กำลังออกจากไข่เงี้ยเอาหัวโผล่ออกมาเงี้ยผมก็ถ่ายลง TikTok อันนั้นก็มีคนดูหลายพันคน ใช่ครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่าผู้ติดตามใน TikTok ผมก็แค่หลักร้อย คือเริ่มต้นเลยอ่ะผมก็ ไปขายในกลุ่มต่างๆครับแต่ว่าคือในกลุ่มครับมันก็มีหลายคนที่เข้ามาใช่ไหมมันก็มีคนที่เลี้ยงเพาะขายเหมือนผมมาเยอะ สรุปว่าพอมันเยอะเงี้ยมันก็มีการตัดราคาเกิดขึ้นครับแบบว่าอาจจะราคาต่ำลงหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยมาเปิดเพจเองเป็นของตัวเองครับพอเปิดเพจเราก็อัพพวกรูปเต่าไปการเลี้ยงเต่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยการออกไข่ทำยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็จนมีผู้ติดตามประมาณ 2-3 พันคนเนี่ยครับตอนนี้ก็คราวนี้มันก็เกิดเป็นคอมมูเล็กๆมีการซื้อขายเต่าในเพจของผมเนี่ยครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขายเต่าได้ ถ้าจะเริ่มทำธุรกิจครับมันก็มีอยู่2แบบก็คือแบบแรกเลยเนี่ยก็เริ่มจากซื้อลูกเต่าตัวเล็กไปเลี้ยงครับแล้วก็เริ่ม ค่อยๆเลี้ยงเขาครับจนเขาโตสัก 4-5 ปีก็เริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับอย่างนั้นก็คือเหมือนเริ่มจากศูนย์เลยครับแต่ถ้าเผื่ออีกวิธีหนึ่งก็อาจจะเป็นวิธีแบบผมก็ได้ก็คือลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่มาเลยคือเราก็เก็บเงินซื้อมาเลย 100,000 บาทซื้อมา1ชุดคือตัวผู้1ตัวเมีย2ไงครับแล้วก็ลองเลี้ยงไปหาเนื้อที่สัก 5x3 ก็ได้ครับแล้วก็มีดินให้เขาหน่อยเพื่อให้เขาขุดวางไข่ก็สามารถเริ่มธุรกิจได้เลยครับถ้าเราเลี้ยงจากตัวเล็กๆครับเราก็สามารถดูได้ตลอดครับว่าเต่าเป็นยังไงการเติบโตยังไงคือเราอาจจะเป็นมือใหม่ที่แข็งแรงเมื่อเต่าโตแล้วไงครับเราก็อาจจะรู้ลึกรู้จริงเพราะเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลาที่นาน 4-5 ปีกว่าจะถึงออกไข่เต่าตัวเล็กเนี่ยมันไม่สามารถเลือกเพศได้บางครั้งเราต้องซื้อไปไงครับเราต้องยอมรับว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่ตัวผู้หรือเป็นตัวเมียไงครับแต่ว่าการฟักเต่าเนี่ยอุณหภูมิมีผลต่อเพศของเต่าแต่ถ้าเราซื้อเต่าตัวใหญ่มาเลี้ยงเลยไงครับผลสำเร็จมันก็อาจจะเร็วกว่าคือเราไม่ต้องรอ 4-5 ปีเพราะตัวใหญ่ซื้อมาปุ๊บแล้วมันก็ให้ผลลัพธ์กับเราเลย ก็เหมือนทำธุรกิจอื่นครับอย่างเช่นค้าขายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปอยู่นอกบ้านหรือออกไปตอนตั้งแต่เช้าหรืออะไรครับแต่ถ้าเราเลี้ยงเต่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับมันก็สามารถเป็นธุรกิจที่ทำอยู่ที่บ้านได้ครับเราก็ไม่สามารถไม่ต้องเหนื่อยมากที่จะต้องตื่นเช้าออกไปรถติดหรืออะไรเราก็สามารถดูแลเขาที่บ้านได้ส่วนช่องทางการขายมันขายทางออนไลน์ มันก็สะดวกกับคนสมัยใหม่ครับไม่ต้องไปเสียค่าเช่าที่ไม่ต้องเสียค่าหน้าร้านครับเราแค่อาจจะมีเสียค่าบูธโพสต์บ้างครับแต่ว่ามันก็ ดีกว่าที่เราจะต้องไปจ่ายค่าเช่าทุกเดือนครับก็เหมือนเลี้ยงสัตว์อะทุกคนเลี้ยงสัตว์อะครับมันก็ทำให้เราจิตใจแบบ ใจดีอบอ้อมอารีมีเมตตาต่อสัตว์มากขึ้นเนี่ยครับแล้วก็อย่างคนที่เข้ามาเนี่ยครับบทสนทนาที่คุยกับผมอะก็อาจจะไม่ได้สิ่งที่เขาอยากจะมาหาผมก็คืออาจจะแวะคุยเรื่องเต่าก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องที่เขามีธุระมาหาก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากเลี้ยงสัตว์อะครับก็เราตอนแรกเราต้องดูก่อนว่าเรามีเวลาว่างที่จะให้เวลากับเขาหรือเปล่าครับเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยสัตว์มันก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนเราครับเขาต้องการความดูแลต้องการอาหารต้องการความปลอดภัยครับลองดูว่าตัวเราอะสามารถให้เขาได้ไหมถ้าเราสามารถให้เขาได้เงี้ยก็รับมาเลี้ยงเลยรับรองว่าเราจะมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงของเราแน่นอนครับสำหรับคนที่ อยากจะเลี้ยงเต่าครับหรือว่าอยากจะลองมาดูก่อนก็ได้ครับว่าเต่าอ่ะมันมีความน่ารักหรืออะไรยังไงครับก็ search ว่าซูคาต้าดอนเมืองก็ได้ครับก็สามารถทักเข้ามาในเพจหรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวนัดวันกันแล้วก็เราจะได้มาดูเต่ากันที่นี่ครับผม